แต่ตอนนี้เรายังไม่เปิดคลิปนะ เราจะยังไม่เปิดคลิปนะ เราจะเปิดคลิปที่ปาจีนนะ เราจะเปิดคลิปเลยใช่ไหมไม่ เราจะยังไม่เปิดคลิปตอนนี้ เราจะไปเปิดคลิปอีกทีที่ปาจีน ยังไม่เปิดคลิปเหมือนเดิมยังไม่เปิดคลิป เราจะไปเปิดกันที่ปาจีน
อยากเป็นมือถือในมือของคุณ เพราะมันทำให้ผมไม่ช้า ให้ลองละสายตาขึ้นมามองผมบ้าง
ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Spot It นะครับทุกคนรู้จักเกมนี้ไหม
ไม่เกมอะไรวะ
Spot It
คือกีฬาไง it คือมัน
ใช่
เกมแข่งกินมัน
ใช่
English กู
ลงน้ำเลย
มองเธอไปแต่เด็ดแต่เดียวบังเกิดแผนเท่าไรทั้งพี่ก็มีพร้อมโอนมากับใครต้องว่าพี่ออนโดนไปกับพี่เถอะรับรองโดน
ตอนนี้เราถึงปาจีนแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่เปิดคลิปนะ พี่ว่าหมดคลิปหลังไอจะเปิดได้